หมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยมันได้บังคับใช้อย่างเป็นทางการแล้วแล้วก็ดีใจกับคู่สมรสทุกๆคู่ไม่ใช่แค่กทมอย่างเดียวรวมถึงทั่วประเทศไทยที่แล้วก็ยินดีที่ประเทศไทยเราได้เป็นอันดับสามด้วยเนาะของเอเชียเราที่ รองรับในเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนด้วยค่ะ
ชาลอตละลูก
ชาลอตแล้ว
ดีใจค่ะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคู่รักทุกคู่ที่ทำการจดทะเบียนสมรสในวันนี้ แล้วก็ในวันข้างหน้าด้วยค่ะ ก็อย่างที่ทราบว่าต่อสู้กันมา สิบ กว่าปีจนมีวันนี้ได้ ไม่ใช่แค่จดทะเบียนสมรสเพื่อให้ได้อยู่ด้วยกัน แต่หมายถึงการเท่าเทียมต่างๆ สิทธิเสรีในการเป็นคู่ครองสามีภรรยากันด้วยค่ะ
จริงๆคู่เราก็ถือว่าเป็นกระบอกเสียงเนาะมันยาวนานเหมือนกันให้กับคู่รัก แอล จี บี ที คิว วันนี้มันเหมือนแบบ เออเป็น
มีมีแล้วนะ
มันดีสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ เขาเหมือนเขารอกันมา ยี่สิบ ปีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่
ชื่นใจแทนพวกเขานะคะ
ก็ชื่นใจสิ่งที่ชื่นใจไปมากกว่านั้นก็คือมันมันมีการเปลี่ยนแปลงในยุคของเรา เราทันยุคเราอะเนาะ
อืม
หมายถึงว่าในอนาคตคือถ้าเรามีลูกมีหลานเราสามารถที่จะพูดได้ว่าแบบกฎหมายมันเปลี่ยนแปลงในยุคทันของเราแล้วเรามีส่วนร่วมอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ยมีภาพจารึกมีอิงฟ้าอาจจะมีชาล็อตมีหลายๆคนที่อยู่ในหนึ่งในเสียงที่เราเคยเรียกร้องสิทธิต่างๆเพื่อความเท่าเทียมแล้ววันนี้มันก็เห็นผลจริงๆก็ต้องยอมรับว่าดีใจมากๆโดยเฉพาะส่วนตัวหนูเองหนูก็อยู่ในกลุ่มของ แอล จี บี ที พลัส เอ่อ แอล จี บี ที คิว พลัส ด้วยเราก็รู้สึกว่า มันก็ยิ่งแบบ อิ่มฟูในใจวันนี้ตื่นตื่นเช้ามาแล้วก็แบบเลื่อนดูแบบดูฟีดดูอะไรเงี้ยเห็นหลายๆคู่เขาแบบว่าออกมาแสดงความรักกันโดยเฉพาะวันนี้ก็แฮปปี้ค่ะ
ภาพเมื่อเช้ามันเป็นยังไงบ้างคะที่แบบแห่ขบวนแห่ขบวนเหมือนขบวนขันหมากเมื่อเช้าเนี่ยหลายๆคนก็แต่งตัวจัดเต็มไว้แล้วก็เฮกันดังมากเลย
คน
เมื่อเช้าเนี้ยคือน่ารักมากแต่ว่าที่ที่รู้สึกแบบ แอบซึ้งๆในใจก็คือคู่ของ คู่หนึ่งเป็นแบบคุณคุณตาคุณยายที่เรารู้สึกว่า และละซึ้งซึ้งคำที่เอ่อท่านเศรษฐาท่านพูดว่าช้าแต่ว่าแบบ
นะ
มาอืมเพราะเรารู้สึกว่า
อ่า
หลายๆคู่ก็คือเขารอมานานแล้ว แต่ว่าก็ก็ยังทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าอินมากคนจะร้องไห้
อินอินหนูแบบหนูอินค่ะอิน
อืมชาลอตเราเป็นไงบ้างบรรยากาศเมื่อเช้าที่ได้เห็น
บรรยากาศเต็มไปด้วยอบอวลไปด้วยแบบความอบอุ่น แล้วก็ความรักจากที่ทุกคนมาในวันนี้ค่ะเหมือนแสดงความยินดีด้วย แล้วก็มาประกาศอย่างเป็นทางการว่าสิ่งที่เราต่อสู้มาในวันนี้คือสำเร็จแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆหนูอยากไปรับดอกไม้มากเลยค่ะ เมื่อกี้เขาบอกว่าจะมีการโยนดอกไม้จากคู่รักด้วยนี่คือ <laughs> เราจะไปรับดอกไม้แสดงความยินดีค่ะ
ก็คืออยากไป วิ่งไปรับเลย
<laughs> ไปเลยได้ไหมอ๋อเราเล่น
เออ
อย่างอิงฟ้า-ชาล็อตเนี้ยค่ะเรามีแบบคนรอบข้างเป็น แอล จี บี ที คิว พอกฎหมายผ่าน feedback จากคนรอบข้างว่ายังไงบ้าง
อ่า
อย่างผู้จัดการเองเราอะไรอย่างเงี้ย มีแฟนไหมผู้จัดการอะไร
<laughs>
ตั้งแต่ว่าดูวิมานหนามจบอะเนาะ
เออ
ยิ่งอิน
ก็ต้องจด
เออ
เออ
อะไรอะ <laughs> มันต้องจดอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนตัวคนรอบข้างฟ้าเขาก็ช่างแต่งหน้าเอ้ยทำผมสไตล์เราอยู่กับแวดล้อมที่เป็นกลุ่มของชาวสายรุ้งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่ามันก็
ใช่
ต่อสู้มาด้วยกันยินดีด้วยกันค่ะณวันนี้ก็รู้สึกว่าก็ดีใจกับพวกเขาด้วย มันมันไม่ได้มีใคร ใคร เหนือไปมากกว่าใครนะวันนี้มันแค่รู้สึกว่ามันเท่าเทียมกันเท่านั้นเองค่ะ
ตรงนี้พี่พี่ฟ้าก็ได้โหเอาเลิกเอาชัย นะเขาเรียกโหนแหละเออ
โอ้โห
โห
โหอ่ะเออ
โอ้โหเอาโลกเอาชัย
ก็เป็นทุกอย่างค่ะใช่ โหตอนแรกก็จะให้โหข้างล่างแต่น่าจะไม่ทันก็เลยได้มาโหข้างบน
อ่ะ
ค่ะ
ทั้งสองคนแสดงความยินดีกับคู่รัก แอล จี บี ที คิว
หรือว่าอวยพร
ทั่วประเทศไทยหรือว่าอวยพรให้กับพวกเขา
ค่ะก็ขออวยพรนะคะให้ มีความสุขละกันค่ะแล้วก็ได้ใช้ชีวิตหรือว่าได้ใช้ความสุขภายใต้กฎหมายรองรับความคุ้มครองความเท่าเทียมที่เรารอคอยกันมาเนิ่นนานแสนนานแล้วก็วันนี้เป็นวันของไม่ใช่แค่เราคนใดคนหนึ่งแต่ว่าเป็นเราเป็นวันของพวกเราทุกคนที่เรารู้สึกว่า มันเป็นวันธรรมดาที่แสนพิเศษที่เรารู้สึกเราเท่าเทียมกันในทุกๆคนในทุกๆด้านเรื่องของกฎหมายเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็หวังว่ากฎหมายผ่านแล้วเรื่องของทัศนคติเรื่องของมุมมองความคิดของคนก็จะพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยพร้อมๆกันค่ะก็ขอให้คู่รักทุกๆคู่มีความสุขมากๆค่ะ
ชาลอต
ขอแสดงความยินดีนะคะ แล้วก็ขออวยพรอวยพรให้ชีวิตคู่มีแต่ความสุขนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ วันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเราสามารถจดทะเบียนสมรสอย่างเท่าเทียมได้แล้ว ก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ
ล่าสุดเข้ากองประกวดแล้วเรียบร้อยน้องๆรุ่นน้องของเรา เออเป็นไงบ้างหนักหนาสาหัสไหมปีนี้เพราะทุกอย่างดูวุ่นวายไปหมดเลยนะสำหรับองค์กรของเรา
<laughs>
เนาะ
ค่ะก็ ก็นิดนึงค่ะเป็นเป็นเป็น
สีสันอะ
ทุกปีอยู่แล้วแล้วแต่ละปีจะมีเรื่องราวเป็นทุกปีจะต้องมี
เป็นทุกปีหมายถึง
เป็นสีเป็นสีสันของแกรนด์
อันใดอันหนึ่งจะต้องมีอันใดอันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็
เออ
ค่อยๆจัดสรรกันไปแต่ละเรื่องแต่ละราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าน้องๆก็ดูมีความพร้อมดีดูใจสู้กันดีค่ะ
เห็นแววไหม
ยัง
ยังเลยเหรอ
ยัง
แต่บอสมีในใจแล้วนะ
ไม่จริง
โอ้โห
หักปากกาบอสเหรอหักปากกาเออ
เสียงแตกเหรอ
อะไรนะคะ
เสียงแตกเหรอบอสกับอิงฟ้าก็คือเสียงต่างกันเลยเหรอ
เออ
จริงๆหนูว่าเขานั่นแหละเป็นคนชอบหักปากกาตัวเอง
เอา หักปากกาตัวเองด้วย
อืมเขาว่าแหละชอบหักปากกาตัวเองแต่ต้องรอดูว่าสุดท้ายแกจะแพ้คนใจสู้ค่ะต้องรอดูต้องรอดูค่ะ
เออ แล้วชาลอตล่ะเป็นไงบ้างเห็นน้องๆปีนี้
<laughs> ยังไม่ทราบเลยค่ะว่าใครจะเป็นตัวเต็งในปีนี้ แต่ก็แอบดูหมายถึงว่าเวลาเราเล่น TikTok ก็จะเห็นน้องๆ live คือขยันในการทำแคมเปญซึ่งอันนี้เป็นข้อดีเพราะว่าบอสชอบคนขยันค่ะ แล้วก็เป็นคนแบบชอบคนพยายาม
อ่า
บางคนก็คือ <laughs> อาจจะไม่ได้เริ่มต้นมาดีมาก แต่ถ้าเหมือนถ้าเราพยายามให้ให้เข้าสายตาเขาเนี่ยมันก็อย่างที่เขาบอกว่าความพยายามไม่เคยทรยศใครอันนี้ก็ยังคงเชื่ออยู่ค่ะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้น้องๆดีกว่า เพราะว่าปีนี้น่าจะประมาณเดือนครึ่งเลยมั้งคะที่เก็บตัวก็นานมากนานที่สุดแล้วก็สู้ๆนะคะ
อ่ะ
เห็นเห็นเห็นบอสบอกว่าต้องการ
<laughs>
สี่ บี เห็นน้องๆที่แบบครบ สี่ บี หรือยังคะกับปีนี้
จริงๆอาจจะเคยมีคนที่ครบ สี่ บี แต่ไม่เข้าก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้กับแกรนด์
อ่า
ค่ะก็ต้องรอดูไปเรื่อยๆค่ะ
ในฐานะผู้จัดการกองส่งงานหนักไหมครับในปีนี้
ส่งงาน
หนักแค่ไหนคะ
ก็ยอมรับว่าปีนี้อาจจะหนักกว่าปีก่อนๆนิดหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าอาจจะมีน้องๆแบบหลงหลงจะใช้คำว่าหลงทางก็ไม่ใช่หลงประเด็นกันเยอะแล้วก็หาตัวเองไม่ค่อยเจอชักเริ่มแบบไปกัน
อ่า
ไปกันใหญ่
ไปกันใหญ่นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะอาจจะต้องแบบค่อยๆ
ตกกลับ
ตบกันตบกันเข้ามาในระหว่างที่เก็บตัวก็คงอาจจะต้องช่วยกันแนะนำกันอีกทีหนึ่งแต่เชื่อว่าน้องๆมีศักยภาพเป็นของตัวเองอยู่แล้วแค่เหมือนเขายังไม่มั่นใจแล้วก็เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องเป็นตัวเองแบบไหนถึงจะต้องถูกใจหรือจะต้องมีแฟนคลับหรือจะต้องแบบมีคนมา
อืม
support อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องรอดู
ถามแทนน้องๆเสียงจากคุณผู้จัดการกองประกวดกับเสียงบอสหักล้างกันได้ไหมคะ
เออ
ปีนี้เหรอคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่อิงฟ้าสามารถกล่อมบอสได้หรือเปล่า
โหคง
ยาก
คง
ยาก
คงยากแต่ว่าจริงๆอ่ะ sense ในการเลือกคนที่จะมง
อืม
ก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมากอยู่แล้วสุดท้ายอะค่ะใช่
อืมอืม เราเรื่องประเด็นคนมงพี่ฟางกับ พี่ณวัฒน์คุยกันไหม
คุยค่ะคุยคุยก็จะมีการ
อืมอืม
top five ก็จะเริ่ม นั่ง list กันว่า
อ่า
จะใครดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ดังนั้นก็น่าจะคอยตามกันได้ไม่ยาก
ใช่
รอชม
แต่ว่าส่วนมากเวลาที่คุยก็จะไม่ได้มีแค่สองคนแหละก็จะมีแบบ กรรมการมีสปอนเซอร์มีลูกค้า
เออ
ขอเสนอคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีก็จะมีค่ะ
แต่ดราม่าผู้จัดการก็เอาอยู่หมด
ดราม่า
ค่ะ
ไหว ไหวเนาะ
ก็ไหวอยู่ค่ะไหวอยู่
เออ ชาล็อตสู้ไหมคะปีนี้
คะ รู้ยังว่าทำไมถึงไม่กลับมาประกวด
อ๋อเหรอ ปีนี้มันยากเหรอลูก
ยากหนูว่ายากทุกปียากขึ้นทุกปีเพราะว่าเหมือนมาตรฐานก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้ทำไว้ซะดีใช่
เออเออ
<laughs> แล้วก็ต้องเหมือนที่บอกว่าส่งกำลังใจให้น้องๆแล้วก็เหมือนก็ยังคงดีที่มีพี่ฟ้าคอยคอยเตือนคอยบอกน้องๆเหมือนคอยตบให้แบบโอเคทุกคนต้องเข้าที่ของตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ยก็โชคดีที่ที่มีพี่ฟ้าเข้ามาช่วยในตรงนี้ด้วยค่ะจะได้เหมือนอาจจะได้นางงามที่อาจจะฉีกไปเลยก็ได้ในหลายๆปีข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องรอดู
แสดงว่าพูดออกมาแล้วว่าไม่กลับไม่ comeback แล้ว ใช่ไหม
ไม่ come
ไม่พูด
ไม่ comeback ไม่
เออ
comeback แล้วเปลี่ยนประเด็นเปลี่ยนประเด็นทุกคนเปลี่ยนประเด็นค่ะเปลี่ยนประเด็น
พี่ฟ้าก็ทำประเด็นนี้ดีกว่านะผู้จัดการจัดการก่อน
ฮะ
จัดการกองดราม่าล่าสุด
เออ
มิสแกรนด์
ค่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
สระบุรีกับ
โอ้
สมุย
เออไฟลุกอยู่เหมือนกัน
ยังไงกันบ้างพี่ฟ้าได้ตามเรื่องไหมคะ
ตาม
จ้า
ค่ะ
เออ
ตามเงียบๆห่างๆค่ะก็ดูว่าวิแววจะเป็นยังไงเนาะในเราในฐานะผู้จัดการกองก็ดูว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เข้าประกวดคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะเท่าที่ทราบ
เออ
จริงๆก็ยังไม่ได้ไปถึงเรื่องของ เอ อาร์ หรือว่าทางตัวฟ้าเองหรือทางบอสเองน่าจะเป็นการจัดการระหว่างตัวน้องๆกันเองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทางทาง พี ดี ใช่ไหมคะที่ดูทางไลฟ์สดอะไรเงี้ยค่ะแต่รู้สึกเหมือนตอนนี้จะจบลงไปได้ด้วยดีแล้วตอนแรกคิดว่าถ้าสมมติว่าอาจจะยังไม่จบอาจจะต้องมีการ
เรียกคุย
จะจะเรียกคุยเพราะว่ายังไงก็ยังถือว่า น้องเขาเป็นผู้เข้าประกวดอยู่ใช่ค่ะ สุดท้ายคือต้อง move on ให้ได้แล้วก็มีความรับผิดชอบในหน้าที่ตัวเองแล้วก็ ต้องเอ่อแก้ไขในสิ่งที่จะต้องที่จะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าถ้าถ้ามันบานปลายกว่านี้พี่ฟ้าก็ต้องเรียกคุย
ถ้ามันไปก็ต้องก็ต้องคุยค่ะใช่เพราะว่าจริงๆมันสามารถที่จะคุยหลังบ้านได้
อืม
ใช่ค่ะ
เชื่อทุกเรื่องอยู่ในสายตาพวกเราตลอด
ใช่เพราะถ้าหนูสมมติว่ามีการคุยคืออาจจะไม่ได้แบบ คือคุยหลังบ้าน
เออไม่ไม่ official
ใช่ค่ะ มา
เออ
นี่แค่เริ่มต้น
นี่แค่เริ่มต้นนะ
เริ่มต้นนะ
ค่ะ
เหงื่อแล้วนะคะ
เอาอยู่เนาะพี่ฟ้าเอาอยู่
เพิ่งพูด เพิ่งพูด
เพิ่งพูด
ค่ะ
โอเคนะ เดี๋ยวเอา
โอเค
ผู้บริหารเข้ามา ที่อะไร
สวัสดีค่ะตรงกลางไหมคะ
ตรงกลางค่ะ
เหนื่อยไหม
คุณว่าดาว
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณว่าดาวค่ะ
แฟนค่ะ
โอ้คุณ
คุณลูกนะ เหนื่อยไหม
ไม่เลยค่ะ
เป็นกำลังให้ใจไหมนะ
โอเคนะครับคุณว่าดาครับกับการ
ค่ะ
ความสำเร็จของพวกเราชาว แอล จี บี ที คิว งานสมรสเท่าเทียม วันแรกที่เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ จริงๆต้องขอบคุณเบื้องต้นก่อนนะคะสำหรับวงการบันเทิงที่ทำให้สมรสเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สมรสเท่าเทียมผ่านและจริงๆดาวยอมรับเลยว่าแฟนดอมคือดาวทำสมรสเท่าเทียมดาวรู้อยู่ว่ากระแสมันเกิดจากอะไรแฮชแท็กไหนขึ้นคำพูดไหนขึ้นตอน สองสาม ปีที่คุณอิงฟ้าพูดถึงเรื่องนี้ awareness มันสูงมากก็ขอโอกาสนี้นะคะขอบคุณทางฝั่งของ ดาราศิลปินคุณอิงฟ้า-ชาล็อตแล้วก็ดาราศิลปินทั้งหมดที่ทำเรื่องนี้เกิดขึ้นรวมไปถึงแฟนคลับทุกคนเราคิดว่าเราคือ community เดียวกัน อันนี้คือหัวใจสำคัญนะคะ หัวใจสำคัญอีกอันนึงก็คือว่า ถึงวันนี้นะคะแค่เที่ยงเนี่ย สำนักงานเขตกรุงเทพมหานครทั้งห้าสิบเขตจดทะเบียนไปแล้วหนึ่งร้อยหกสิบหกคู่ที่นี่คือตอนนี้ครึ่งวันเนี่ยเจ็ดสิบห้าคู่เพราะฉะนั้นคิดว่าทั่วประเทศตัวเลขวันนี้เนี่ยหลักพันไม่ไม่เกินฝันเลย นั่นคือความสำเร็จความสำเร็จมันมันตอบวัดได้ก็มีหนึ่งคู่เดินที่สำนักงานเขตและเขาได้รับสิทธิ์เขาได้รับสิทธิ์ได้รับสิทธิ์นั่นคือความสำเร็จที่มันเป็นรูปธรรมที่สุดแล้วค่ะ อืม
เรารอคอยมานานมากๆแล้ววันนี้หลายๆคู่ก็คือเปิดตัวชัดเจนมากเลยเรา
ร้องไห้ไปหลายรอบมาก
เออ
<laughs> มัน มัน <laughs> มันเกินกว่าที่จะพูดได้แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็เห็นทุกคนก็ร้องไห้แต่ความร้องไห้นั้นนะมันคือ มันคือความปิติจริงๆค่ะ แล้วความปิติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ หาค่าไม่ได้
ค่ะ
บอกได้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่หาค่าไม่ได้กับ กับสิ่งที่คนไทยและ แอล จี บี ที ได้คืนศักดิ์ศรีและ และสามารถได้รับความรักที่ที่กฎหมายคุ้มครอง
วันนี้คุณพ่อเราค่ะ
เอ่อ เราวางแผนจะแต่งงานกันช่วงปลายปีค่ะ
ค่ะ
ช่วงปลายปีสำหรับคู่เราวันนี้ขอจัดงานแต่งงานให้กับทุกคนก่อนนะคะอืม
ก็คือปลายปี
อย่างภายในงานวันนี้เองด้วยก็มีแบบคุณตาคุณลุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้คุณปู่คุณย่าคบกันมาสามสิบสองปีเห็นว่าคุณปู่ถือไม้เท้าก็คือท่านเดินไม่ค่อยได้แล้วเจ็ดสิบสองปี ก็แต่ว่าท่านก็ไม่ได้จดวันนี้ท่านรอให้ลูกที่ครอบครัวของท่านอ่ะที่เดินทางจากต่างประเทศมาเป็นพยานให้ค่ะซึ่งมีความหมายมากค่ะขอบคุณที่มองเห็นความหมายทุกทุกคู่ค่ะ
ซึ่ง step ต่อไปเราได้ข่าวว่าเราจะมีการยื่น จด Guinness Book ด้วย
เอ่อคิดว่าตอนนี้ตัวเลขเกิน Guinness Book ไปเรียบร้อยแล้วค่ะตัวเลขของคือจริงๆต้องบอกก่อนว่า Guinness Book ไม่เคย record ตัวเลขนี้แต่ตัวเลขที่เยอะที่สุดในประเทศในโลกเนี่ยมันอยู่ที่บราซิลอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าคู่ซึ่งตอนนี้มันก็
อืม
มากไปกว่านั้นแล้วเพราะฉะนั้นน่ะ Guinness Book สำคัญน้อยไปกว่าจะมองเห็นว่าประเทศไทยมีคู่ แอล จี บี ที ที่รับสิทธิ์มากขนาดไหนซึ่งขอบคุณมากที่ติดตามกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
พี่ว่าดาวค่ะสมรสเท่าเทียมปีนี้สำเร็จแล้วต่อไปจากเดินหน้าต่อไปในส่วนไหนแนวทางไหน
พี่น้องกระเทยทั้งหลาย transgender และทุกคนจะต้องผลักดันเรื่องรับรองเพศสภาพค่ะ
อ่าและ
เออ ฝากแฟนดอมด้วยนะคะแล้วฝากคุณอิงฟ้า-ชาล็อตด้วยว่าการรับรองเพศสภาพการที่ทำให้กระเทยเลิกเป็นนายแต่มีคำนำหน้านามแบบนางสาวหรือนายเนี่ยเอออะไรอย่างเงี้ยเป็นสิ่งสำคัญมากเราจะต้องผลักดันเรื่อง
และ
gender recognition หรือรับรองเพศสภาพต่อไปค่ะเพื่อให้ประเทศไทยกลายเป็นแชมเปี้ยนหรือหมุดหมายที่เห็นว่าเสรีภาพและความเท่าเทียมทางเพศเกิดขึ้นได้จริงค่ะ
มีเป้าหมายไหมคะพี่ว่าดาว
โอ้การต่อสู้มันบอกไม่ได้นะนี่สู้มาสิบสองปีกว่าจะได้ขนาดนี้
คุ้มค่านะคะคุ้มค่าไหมคะ
คุ้มค่าไหมรู้สึกนะอืมใช่ค่ะมีความหมายมากค่ะ
แต่ว่าเป้าหมายต่อไปก็ต้องทำให้ได้
อ่าก็คงมีเพื่อนๆทุกคนแก๊งกระเทยบ้านเราไม่ต้องห่วงเออผลักดันกันจนเจ็บสุดไม่ต้องห่วงค่ะ
อ่า
ค่ะ ค่ะไงขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
มากเลยค่ะ เอามาให้เผื่อร้องค่ะ
ขอบคุณมากน่ารักมากไปค่ะ
อินเสิร์ตก่อนนะคะ
เอาได้ค่ะได้ค่ะอินเสิร์ตก่อน
ขย่งได้ไหม
ที่รักเออ
เอาแต่งเลยกันสี่สองคู่นี่แหละ
เออเออเออ
เฮ้ย สองคู่เลยเหรอ
พูดเท็จนะคะ
ยังไงก็ยินดีกับคุณว่าดาวคุณลูกนัดอ่อนนะคะมาแต่งแน่ โอเคไหมจ๊ะหนึ่ง
เรายังไม่ได้